สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาเล่นเกมปลูกสวนนะทุกคน EP 3วันนี้พี่ก็จะมาเยี่ยมสวนของเพื่อนเองนะทุกคน ใช่ เยี่ยมสวนเพื่อนโอ้ทุกคนดูต้นไม้ใหญ่จังอะต้นไม้เหรอ ไม่ใช่ต้นไม้ไหมอะมันใหญ่มากเลยนะทุกคน โอเคทุกคนเริ่มแรกเลย อันนี้คือพี่บ๊อบบี้ เอ้ย อันนี้คือบ๊อบบี้นะทุกคน ถือสตรอเบอรี่มรกตนะทุกคน กระโดดไปก่อนอ่ะ เราจะไปเยี่ยมสวนเพื่อน เอาองุ่นไหมโอ้บ๊อบบี้มีองุ่นด้วยทุกคนบ๊อบบี้ไปแอบเล่นตอนไหนเนี่ยขอบคุณค่ะ
Wow.
อีโมจิ นี่ โอเค กดรับเลย เรนโบว์ โอเคนะทุกคน แล้วก็เอาผลไม้เรนโบว์ให้บ๊อบบี้ บ๊อบบี้อย่าเดิน บ๊อบบี้อย่าเดิน บ๊อบบี้จะกดให้อย่าโดน บ๊อบบี้อย่าโดน โอเค คุยกับกระบองเพชรยัง
No, no, no.
กระบองเพชร ต้นไม้คน พี่ซีเนตนะทุกคน มันต้องการอะไรนะ เมื่อกี้มองไม่ทัน อันนี้สวนใครเนี่ยทุกคน สวนบ๊อบบี้ โอ้โห มีสตรอเบอรี่ตรงนี้เพียบ วางเรียงเป็นสวนเลย ตรงนี้ก็ข้าวโพดนะทุกคน ตรงนี้เป็นเห็ด โอเค เดี๋ยวปีนขึ้นไปก่อนนะทุกคน มาตรงนี้ เห็ดเพียบไปหมดเลย เห็ดเบื่อนะเนี่ย เห็ดเบื่อนะ เห็ดเบื่อใหญ่มาก โอเค ลองขึ้นไปดูไหม คือแบบ ต้นไม้ใหญ่มาก โอเค ตรงนี้ก็เป็นดอกไม้หรือว่าส้มนะทุกคน ปั้นอยากได้อะไรบอกนะ
Thank you.
เรามีทุเรียนด้วย มีทุเรียนนะทุกคน shop restock แล้ว เดี๋ยวเราก็ยังไม่ไปนะทุกคน รีวิวให้มันจบก่อน ตรงนี้ก็เป็นแอปเปิลนะทุกคน แอปเปิลก็แช่แข็งเยอะมาก ตรงนี้ก็เป็นต้นมะม่วงนะทุกคน เดี๋ยวพี่จะลองปีนขึ้นไปนะ โอเค ปีนขึ้นมาตรงนั้นแล้ว อึ๊บ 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 ปึ๊บ ปึ๊บ เอามาใหม่ ไม่ได้ล็อบบี้ในสวนบ๊อบบี้แล้วทุกคน โอ้โห โห โห ยากมาก มันก็จะประมาณนี้นะทุกคน ตกแล้ว ส่วนเพื่อนก็จะประมาณนี้ อันนี้สวนบ๊อบบี้นะทุกคน หยุดฝนตกแล้ว เรามีของจะให้ บ๊อบบี้ก็ให้พี่เป็นแก้วมังกือนะทุกคน แก้วมังกือแบบเปียกๆแบบเปียกๆเลย ให้ไม่ได้อะ ก็ต้อง และนี่ก็คือโฉมหน้าบ๊อบบี้ คนที่ให้ผลไม้เรา จะให้ผลไม้เรา โอเค ให้ได้ยังเนี่ยบ๊อบบี้บ๊อบบี้ออกเกมนะ อันนี้คุณซีเนตเดี๋ยวไปลองเยี่ยมสวนซีเนตดูนะทุกคน บ๊อบบี้น่าจะหลุด นี่สวนคุณซีเนต ทำไมมันเล็กอย่างนี้เนี่ยคุณ ผมก็ไม่ เยอะนะ แต่ว่า มีเงินไปซื้ออะไรได้ไง สงสัยเขาว่าน่าจะลบสวนเหมือนกันนะ กลายไปเป็นสวยงามไหม ดูสิ เขาน่ากำลังจัดอยู่นะ ทางเข้าบ้านโคตรสวยนะทุกคน อ่ะฮะ ก็ น่าจะมีแค่2คนละมั้ง ทำไงล่ะ อุ้ย ต้นไม้ปีนได้ด้วยแล้วทุกคนเมื่อกี้ ต่อไป อันนี้สวนใครอะสวนใครไม่รู้แต่ว่าปลูกไม้ไผ่เพียบเลย มาดูตรงนี้นะทุกคนว่ามีอะไร เข้ามา แอปเปิลนะทุกคนซื้อเลย ไม่ได้มาทำสวนนะทุกคนแค่มา รีวิวสวนเพื่อนเฉยๆนะทุกคน donna อะไรทุกคน โอเคนะทุกคนนี่ โฉมหน้าผู้ให้ของ ยังไม่หมดนะแค่นี้ยังไม่หมดเลย ใครเนี่ย เพื่อนบ๊อบบี้เหรอ ผมสีน้ำตาลเหมือนกันเลย เขาไปยืนอยู่ด้านหน้าของบ๊อบบี้ คืออะไร เขากำลังจะสื่อถึงอะไร ไม่รู้นะทุกคน แต่ที่รู้ๆคือบ๊อบบี้ให้ของพี่มาแล้ว โอเค โอเคเดี๋ยวจะกด เอาอันนี้ มะพร้าวนะ หนัก77โอเค นี่ ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยนะทุกคนบ๊อบบี้ก็ถือข้าวโพด ข้าวโพดนีออน corn บ๊อบบี้ให้ corn นีออนแล้วทุกคน เขาพิมพ์ชื่อแล้วก็พิมพ์บอกว่า add เหรอ รับ add ดีไหมนะทุกคน เดี๋ยวค่อย add เพราะว่าคนนี้ดูทรงแล้วน่าจะเป็นคนขอเก่ง นี่คือผลไม้พี่ โอเค เขามายืนอยู่ด้านหน้าพี่ด้วย donna ก็ขอเป็นเพื่อนอีกแล้วทุกคน เลิกเฉยดีไหม อ่ะรับก็ได้อ่ะ ได้เพื่อนใหม่แล้วนะทุกคน ชื่อ donna นี่สวนใครนะ สวนคุณ donna นะทุกคนจะประมาณนี้ มีแครอทสตรอเบอรี่ tomato แล้วก็บลูเบอร์รี่ แล้วก็ ต้นกระบองเพชรแล้วก็ corn นะ มีประมาณนี้ต้นกระบองเพชรอันนี้ใหญ่มากเลยทุกคน มีแอปเปิ้ล โอเค เขาก็มีประมาณนี้นะทุกคนไม่มีอะไรเยอะ อุ้ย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  น่ากลัวมากเลยทุกคนวิ่งหนีเลย มะม่วงน่ากลัว มาสวนพี่ดีกว่าทุกคน โอเค mango นะ คนนี้เขาจะให้พี่เหรอเนี่ย โอ้โอ้โอ้ มะม่วงใหญ่มากทุกคน ขอบคุณค่ะ คนนี้เขาเพิ่งให้เคยให้เราแล้วก็เป็นค่าไปนะ นี่ก็คือ coconut coconut ให้ครับ ให้ครับ แต่กดรับไปแล้ว บอกขอบคุณครับไปแล้วครับ บอกว่าให้ครับ ให้ครับ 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 โอ้ ใหญ่กว่านะทุกคน coconut ที่ใหญ่กว่า เดี๋ยวพี่จะให้บ๊อบบี้นะทุกคน ให้ไม่ได้อ่ะทุกคนทำไง เอาบัวรดน้ำไหม มันให้กันไม่ได้นะบ๊อบบี้ หรือว่าเขาจะไปเทให้ตรงสวนเลย นี่ของพี่ใหญ่กว่าทุกคน ใหญ่กว่าของคุณ งูเน็บ รดผักให้ โอเคนะทุกคน ได้เลย ได้เลยบ๊อบบี้ รดสวนเราที
ありがとうございます。
โอเคนะทุกคน ตอนนั้นมีอะไรนะ อะไรนะทุกคน เขียนว่าอะไรอะ The Animal Update 50 ชั่วโมง One now คืออะไรทุกคน มีพวกกระต่าย พวกหมา พวกแมว เดี๋ยวมาดูตรงนี้ ตรงนี้คืออะไร อ๋อ ร้านขายอันนี้ดีกว่า <laughs> โอเค มันก็มี บัวรดน้ำนะทุกคนซื้อ ตรงนี้เหรอ จบคลิปพี่ว่าพี่ค่อยเข้าไปดีกว่า มันคืออะไรไม่รู้ พี่ก็ยังไม่รู้เลย อันนี้สวนคุณโนนุ นะทุกคน โอ้มีมะม่วงอันนี้ด้วย แล้วเขาก็มีมะม่วงนีออนด้วยนะทุกคน เฮ้ยพี่ว่านีออนนี่หายากแน่นอน โอเคนะทุกคน นี่ก็ tomato นะ นีออนเนี้ยระดับสียอบบี้เลยอะทุกคน ใช่ สีเขียว สีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีแดงนะทุกคน ตรงนี้ก็ ฟักทองนะทุกคน ตรงนี้ก็ ต้น มะม่วงอีกแล้ว ตรงนี้ก็ ต้น กระบองเพชร ต้นมะพร้าว ต้น แก้วมังกร อุ๊ย แอปเปิลนีออนนะทุกคน มีได้ไง โอเค แล้วก็ โอ้โห อันนี้ มะเขืออะไรนะ มะเขือยาว <laughs> อะไรอะจำไม่ได้ โอเค นีออนนะ ตรงนี้ก็ต้นทุเรียนนะทุกคน ปลูกสวยๆเลย แล้วก็ต้นราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่นะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนสวนคุณ นูนุนูเนปก็ไม่ได้มีอะไรมากนะทุกคนก็ มีคนไม่ใช่เพื่อนเราในเซิร์ฟหนึ่งคน โอเค ก็ ขอจบคลิปไปแค่นี้นะทุกคน กำลังจะ จบคลิปเลยแล้วแม่ทุกคน พี่เอ็มก็เข้ามาแล้ว งั้นแถมนะทุกคนอันนี้เต้นได้ไหม เต้นได้นะทุกคนก็เต้นได้ เอ้ยตึงทุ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 งเซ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  ฮูเหรอ <laughs> ทับอีแดน2เมื่อกะทับอีแดน1อู้ โปกาโปกา เซโปนา โปนามายืนเต้นร่วมเราไหม มายืนเต้นเป็นเพื่อนไหมนะ พี่อาร์มเข้ามาเหรอ พี่อาร์มเขาเข้ามาใช่ไหม ไหนสวนพี่อาร์มไม่มี ตรงนั้นหรอ ไม่ใช่สิ พี่อาร์มเข้าตามมาแล้วโอเค แถมทุกคนอันนี้สวนพี่อาร์มด้วยนะทุกคน ประมาณนี้ แป๊บนึง พี่อาร์ม ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  โอเค ตรงนี้ก็สวนพี่อาร์มนะ เหยียบให้มันเละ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 ไปเลยไอ ตรงนี้ก็จะเป็นต้น E X X X ต้น egg อีเวนต์ egg อีเวนต์ไข่นะทุกคนใช่ คือพี่แบบ พี่หาไม่ทันอ่ะพี่เอาไม่ทันพี่ไม่รู้ว่า quest มันทำยังไงอ่ะ พี่ก็เลยแบบ ไม่ได้เอานะทุกคน มันก็จะมี ต้น candy pop ต้นไข่นะทุกคนต้นอีเวนต์ไข่ โอเค เดินมาตรงนี้แป๊บนะทุกคน apple seed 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 ซออีดอ seed seed นะทุกคน seed อะแบบ seed นะโอเค พี่โนไลซี่เข้ามานะ แถมอีกแล้วกันอะทุกคนแถมอีกวันนี้ไม่จบหรอกทุกคนไม่จบง่ายๆหรอก โอเค แถมเนาะ ใช่ทุกคนมันชื่อว่าต้นอีเตอร์ อีเตอร์นะทุกคน อีเตอร์ โอเคนะทุกคนนี่บัวรดน้ำ โอเค แค่นี้ก่อน ใครเนี่ยคุณ donna มาทำอะไรตรงนี้ ไหนเสื้อลายเขาเป็นแบบนี้ โอเคทุกคนกระตุกเรียบร้อยนะ กระตุกกระตากกระตุกกระตากแม้ว่าจะมันเตะกระตุกกระตักกระตุกกระตักโอ๊ยพอแล้วตีกันสิโอเคนะทุกคน เดี๋ยวพี่จะมาลดสวนให้ บ๊อบบี้นะทุกคน ตรงนี้แล้วกันนะ โอเค ไบโอม ไม่ใช่สิไม่ใช่ไบโอม ลดตรงนี้นะทุกคนจะได้โตเร็วๆ แต่ว่าจริงๆมันก็โตแล้วแหละทุกคน ทุกคน อะไรแดงๆไม่รู้จุด checkpoint เหรอทุกคน บ๊อบบี้มีจุด checkpoint แล้วนะ เกมมันชอบ bug นะทุกคนเกมนี้ใช่ทุกคน ABC ก็เข้าตามมานะใช่ คลิปนี้มันไม่จบง่ายๆมันเพราะว่าจากที่จะรีวิว5คนน่ะก็จะรีวิวกลายเป็น20คนแล้วแหละตอนนี้ โอเค รีวิวก่อนแล้วกัน ไปรด ส่วนให้พี่อาร์มด้วยโอ้โหพี่อาร์มมีมะม่วงใหญ่มากเลยวิ่งหนีดีกว่าทุกคน เดี๋ยว seed restock โอเคดูซิเห็ดไม่ขายเลยนะคุณ มีอะไรขายบ้าง ไม่มีอะไรขายเลย ส่วนพี่มันก็เละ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 ตุ้ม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 เปละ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 โอเคนะคะคุณ พี่ว่าอนาคตเดี๋ยวพี่จะ เดี๋ยวพี่สุ่มให้ผลไม้ดีกว่า โดนที่คุณ ABC นะทุกคนABC เป็นผู้โชคดีนะทุกคนที่จะได้ ผลไม้ไปกิน ไปต้ม ไป อะไรก็ได้ ไม่ใช่สิไม่ได้ให้ผลไม้ ผู้โชคดีจะได้ ลด จะได้โดนรดน้ำนะทุกคน แล้วมือเผลอไปกดอีกแล้วนะทุกคน โอ้ยเผลอไปกดอีกแล้วไม่ไหวแล้ว อยากได้พืชใหม่ อยากได้พืชใหม่ตุงกะตุงกะตุงกะ ตุงกะตุงกะตุง ต้องไปคุยกับต้นไม้กินคน ต้นไม้กินคน <laughs> โอเคนะทุกคน มันต้องการอะไร tomato 0.5 กิโลนะทุกคน เขาจะให้ทำ quest เพื่อรับผลไม้มาปลูก ผลไม้นะทุกคน ผลไม้เนาะ ไม่ใช่สิ โอเค ขอข้าวโพดหน่อย พี่โนไลซี่ขอข้าวโพดนะทุกคน ถ้าเอาผล มาละไม้มาแล้วให้กดคุยทางขวา ทุกคนปุ่มก็ขึ้นขวาขวาอยู่ตรงนี้ เลข1เลข2เลข3เอ้ย ขอดูหน่อยมีอะไรบ้าง อันนี้ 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 เฮ้ยทุกคน ถ้าเรา ขีดมันไปถึงอันสุดท้ายเราจะได้ผลไม้แบบ ใหญ่ๆมาปลูกเลยทุกคน ยุย <laughs> ยุยทำไม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่า quest นี้หมดไปยังนะทุกคน เพราะว่า ไม่รู้ว่ามันยังมีอยู่ไหมนะ โอเค you do not have a อะไรไม่รู้นะทุกคนอะอะไรไม่รู้เนาะเดี๋ยวพี่ search คำว่า tomato ดูนะทุกคน ไม่มีนะ tomato โอเคทุกคน เดี๋ยวพี่จะลองเอา tomato นี้ให้มันดูนะ มันจะกินหรือเปล่า เล็กมี มันบอกว่ามันต้องการเล็กกว่านี้นะทุกคน ทำไมไม่กินอ่ะ เรื่องมากจริงๆเลย ตัวนี้ หรือว่าไม่ใช่ หรือว่ามันใหญ่เกินไป น่าจะใหญ่เกินไปมั้งนะทุกคน ใหญ่เกินไปอ่ะ โอ้ไม่ก็ ปั้นข้าวโพดหน่อยครับ ข้าวโพดนะทุกคน ขอข้าวโพด ข้าวโพดเหรอ โอเคทุกคน โอเค เดี๋ยวเอาให้นะ พอนคร นี่คือ ข้าวโพด ขอข้าวโพดหน่อย อันนี้นะทุกคน กิฟเลย ปึ๊บ กดให้จริงๆนะ ก็บอกว่าอะไร อันเนี้ย เอาไปทำอะไรวะเนี่ย เอาไปก็เอาไป อันข้างหน้าเนี่ย เอ้ย เห็นแล้ว โอเค เอาไปนะ เอาไป อย่าเดินหนีสิ คนกำลังจะให้เนี่ย Please me Please me ขอบคุณค่ะ โอเค เผลอไปกดมั่วซั่วตัวดิ่งไปหมดแล้ว อะไรเนี่ย คุณ donna เดินตามทำไม คุณมีอะไรหรือเปล่า คุณเห็นของใหญ่ไม่ได้นะ คุณขออย่างเดียวอะ ให้ใครดี คือแบบคุณจะเดินหันหน้ามาใส่เราอย่างเดียว คุณเป็นอะไร คุณต้องการหรืออย่างไร Please me มีให้
No, no, no.
ปั้นมีของจะให้ เอาไปเอาไป กดรับเร็วด้วยนะ โอ้โห ไปขอเพื่อนอยู่ได้ ขอเขาอยู่นั่นแหละ รู้นะอยากได้ รู้อยู่นะว่าอยากได้ก็คือ ขอแต่เพื่อนอยู่นั่นแหละ คือแบบ เก็บตังค์มาไปซื้อคงดีกว่าไหม คงดีกว่ามาขอมั้งนะทุกคน ขอเป็นแฟนเหรอ เป็นแฟนอะไร Please me ขอเป็นแฟนเหรอ อะไรทุกคน ตอนนี้ในแชทมีแต่คำว่า please me hi hi เขาทำไมอ่ะ hi เขาทำไม เห็นไหมป๊อปปี้ทนไม่ไหวออกเกมหนีเลยทุกคน ไม่ใช่ <laughs> ป๊อปปี้ออกเกมหรือเปล่าเมื่อกี้ หรือว่าวาร์ปกลับสวน อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าเรื่องนี้มันยังไม่รู้เหมือนกัน โอเค เมื่อกี้อะไรนะ งงเลยทุกคน งง กินไหม เขาต้องการ tomato สิ จะให้มันกินได้หรือ เขาบอกว่ากดอันที่3นะทุกคน อันที่3ก็กดไป Let me เขาบอกว่า this plant is not a tomato ทุกคนมันต้องการ tomato มะเขือเทศนะมะเขือเทศ 0.5 มันต้องการมะเขือเทศนะทุกคน ไซส์อยู่ที่ 0.5 อ้าวเหรอ ใช่เลย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะทุกคน สงสัยเขาจะมองเห็นคนละอันนะ อันนี้เหรอ ตอนแรกนึกว่าหยิบยาสีฟันมานะ ดูทุกคนดู คนเนี้ยเห็นเพื่อนถืออะไรไม่ได้เลยทุกคน please me ไม่ได้เลย เขาบอกว่าแพงมาก please me คนเนี้ยเห็นใครถือไม่ได้เลย ถืออะไรอ่ะ ถืออะไรที่มันแพงเขาบอกว่า please me อ้าวเขามาทักทายเราทำไมเนี่ย ในเมื่อที่เขาเคยทักทายเราไปแล้ว ตอนเนี้ยในเซิร์ฟเนี่ยมีคนอังกฤษอยู่คนเดียวทุกคน ก็คือ คุณ donna ชื่อเหมือนคนเกาหลีนะทุกคน แต่คนเกาหลีเขา ต้องพูดภาษาเกาหลีสิ <laughs> เอา tomato นี้ไปกิน มันกินด้วย มันกินด้วย โอเค เอ้ย ได้เมล็ดนี้มาแล้วนะทุกคน หน้าตามันก็จะประมาณนี้ เปลี่ยนสีได้เหรอ Feed me a strawberry that เขาบอกว่าได้อะไร ได้นี้ไง เออ ใช่ ได้นี้ สุ่มก่อนนะ สุ่มก่อน ราสเบอร์รี่ ทุกคน ราสเบอร์รี่นะ แลกกับ นี่ กดไม่เป็นหรอ นี่ไง กดแล้วเนี่ย นี่ ได้เป็นลิปสติกนะทุกคน ถามไหมบ๊อบบี้ ลิปสติกอยู่บนมือปั้น <laughs> โอเคทุกคน โอเคทุกคนกลับมาปลูกเลย กลับมาปลูกเลย อย่างนี้ต้องกลับมาปลูก ต้นเหมือนบลูเบอร์รี่เลยทุกคน เธอขอข้าวโพดเย็นหน่อย เขาหมายถึงใครเนี่ยทุกคน น่าจะหมายถึงบ๊อบบี้นะ เพราะว่า เขาไม่พูดปั้นว่าเธอหรอก เขาต้องเรียกว่าปั้น ใช่ โอเค เปิดไมค์พูดก็ไม่ได้นะทุกคน โอเค สตรอเบอรี่นะทุกคน สตรอเบอรี่เขียนผิดเนาะ โอ้โหชีวิต สตรอเบอรี่ อ่ะเซตมาจากไหนทุกคน เซตมาจากไหนก่อนฮัลโหลสตรอเบอรี่คือ Siri คือ Google มันแปลสตรอเบอรี่มาเป็นเหรอโอเคสตรอเบอรี่มรกตอะรู้จักไหม Google รู้จักไหมสตรอเบอรี่มรกตอะโอเคสตรอเบอรี่ มันต้องการอะนะ เอานี้ออกมาแล้วกันอันนี้ ใกล้เคียงที่สุดสตรอเบอรี่มรกตเออสตรอเบอรี่มรกตเออ มันไม่กินอีกแล้วทำไมมันไม่กินเนี่ยทุกคนไม่เข้าใจ ทำไมไม่กินน่ะสตรอเบอรี่อ้าวดูผิด เออ โอเค เดี๋ยวเรามาตั้งค่าจบคลิปดีกว่านะทุกคน อ่ะ โอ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  โอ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  โอเคโอเคโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคนบ๊ายบาย